สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะสำหรับสูตรนี้เนาะก็จะเป็นสูตรคำนวณวิ่งบนใหม่รัฐบาลไทย ซึ่งคลิปวิดีโอนี้ดิฉันจะมาให้ 2 สูตรด้วยกันนะคะ เอ๊ะทำไมถึงเอามา 2 สูตรค่าทุกทีมาอันเดียวไม่ใช่เหรอวิ่งบนเนี่ย ชี้แจงอย่างนี้ก่อนนะคะว่า ตอนนี้เนี่ยเวลาดิฉันลงคลิปวิดีโอ หากคลิปวิดีโอไหนนะคะ สั้นกว่า 3 นาที เขาจะปรับไปเป็น Short ซึ่งพอปรับไปเป็น Short นะคะ หลายท่านที่ติดตามบางคนจะมองไม่เห็น ดังนั้นดิฉันจึงเอามา 2 สูตร เพื่อที่จะให้คลิปวิดีโอเขายาวกว่า 3 นาทีนะ เพราะว่าถ้าดิฉันพูดนอกเรื่องมากไป มันก็จะเป็นการที่นอกสมการวิ่งบนใหม่รัฐบาลไทย 17 มกราคม ปีพุทธศักราช 2568 สูตรที่ 1 โดยจะใช้ 3 ตัวหน้าและ 3 ตัวหลังเหมือนเดิมเข้ามาเกี่ยวข้องเรียบเรียงตามเว็บไซต์ของไทยรัฐ โดยเราใช้ตำแหน่งของหลัก 10 บนนะคะ สูตรนี้บวกกับหลักหน่วยหน้าครั้งที่ 1 บวกหลัก 10 ท้ายครั้งที่ 2 บวก 1 คงที่เท่ากับ x เริ่มพิจารณาตั้งแต่งวดที่ออก 5 3 6 0 4 4 และ 32 ค่ะ 4 บวก 4 ได้ 8 8 บวก 3 ได้ 11 11 บวก 1 เป็น 12 ได้ 2 ตัวเดียว รัฐบาลไทยงวดถัดมาออก 187211 187221 ขออภัย และ 382 มาที่ตำแหน่งหลักร้อยแล้วก็หลัก 10 บน ต่อไปนะคะ หลัก 10 บน 2 บวก 6 บวก 4 ดิฉันพูดไปแล้วนะว่าใช้หลักไหนบ้าง ดังนั้นดิฉันจะดูตามเส้นที่ขีดแล้วรวมกันเลย2บวก6ได้ 8 8บวก4เป็น 12 12บวก1ได้ 13 ได้ 3 ค่ะ รัฐบาลไทยงวดถัดมาออก 6 6 9 8 4 3 6 6 9 8 4 3 และ 6 1 3 มาที่ตำแหน่งของหลักหน่วยบน 4บวก6ได้ 10 10บวก5เป็น 15 15บวก1ได้ 16 ได้ 6 รัฐบาลไทยงวดถัดมาออก 0 9 7 6 0 9 7 8 6 3 0 9 7 8 6 3 และ 21 นะคะ เลข 6 มาหลัก 10 บน ต่อไป 6บวก0บวก3ได้ 9 9บวก1ได้ 10 ใส่ 0 ค่ะ รัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมาออก 730209 730209 และ 510 มาณตำแหน่งของหลัก 10 บนถัดมา 17 มกราคม สูตรที่ 1 อยู่นะคะ มีอีกสูตรหนึ่งตอนท้าย 0บวก6ได้ 6 6บวก9เป็น 15 15บวก1ได้ 16 สูตรนี้ได้เลข 6 นะ หลัก 10 บนบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่ 1 บวกหลัก 10 ท้ายครั้งที่ 2 บวก 1 คงที่เท่ากับ x 3 ตัวหน้าและ 3 ตัวท้ายนะคะ เรียงตามเว็บไซต์ของไทยรัฐ มาดูที่สูตรที่ 2 วิ่งบนกันบ้าง เหมือนเดิมค่ะ สูตรนี้นะคะ มี 3 ตัวหน้า 3 ตัวท้ายเข้ามาเกี่ยวข้อง เรียบเรียงตามเว็บไซต์ดังกล่าวที่บอกไป โดยเราใช้ตำแหน่งหลักหมื่น 2 ครั้ง บวกตำแหน่งหลักหน่วยหน้าครั้งที่ 1 บวกหลัก 10 หน้าครั้งที่ 2 ไม่มีตัวแปรบวกคงที่นะคะ อันนี้คือสูตรที่ 2 นะคะ3บวก3ได้ 6 6บวก4ได้ 10 10บวก2เป็น 12 ได้เลข 2 ไปชนกับสูตรแรกเมื่อกี้ อันนี้คือจำได้ ออกนะคะ1 8 7 2 2 1 และ 38 ดังนั้นเลข 2 มาที่หลักร้อยและหลัก 10 ต่อมา8บวก8เป็น 16 16บวก6ได้ 12 12บวก2ได้ 14 14 ก็ได้ 4 รัฐบาลไทยงวดถัดมาออก 6 6 9 8 4 3 6 6 9 8 4 3 และ 6 1 4 มาที่หลัก 10 บน ต่อไป6บวก6เป็น 12 นะ 12บวก6ได้ 18 18บวก5ได้ 23 ได้เลข 3 รัฐบาลไทยงวดถัดมาออก 0 9 7 8 6 3 0 9 7 8 6 3 และ 2 1 3 มาที่หลักหน่วยบน 9บวก9เป็น 18 18บวก0บวก4ได้ 22 22 ได้เลข 2 งวดที่ผ่านมาออก 730 209 730 209 และ 51 2 มาที่ตำแหน่งหลักร้อยบน ทีนี้อะไร 17 มกรานะคะ หลักหมื่น 2 ครั้ง บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่ 1 บวกหลัก 10 หน้าครั้งที่ 2 3บวก3ได้ 6 6บวก6เป็น 12 12บวก6ได้ 18 ใส่ 8 จดสูตรค่ะ หลักหมื่น 2 ครั้ง บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่ 1 บวกหลัก 10 หน้าครั้งที่ 1 นะคะ เท่ากับ x ไม่มีตัวแปรบวกคงที่นะคะ สูตรที่ 1 และสูตรที่ 2 จบแล้วใครจดอันแรกไม่ทันนะสูตรที่ 1 ค่ะนะ1 2 3นะ4 5 capture แล้วก็กลับมาที่สูตรที่ 2 นะ ฝากลาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มารับชมรับฟัง แล้วก็เป็นกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์ให้ขอบพระคุณอย่างสูงเลยค่ะ สวัสดีค่ะ